ถ้าเกิดว่าเรา จะบอกว่าเราจะยกย่อง พระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะยกย่องในฐานะอะไร อย่างที่อาจารย์มหาสุพลท่านกล่าว แก้ไป ปัญหาก่อน พระองค์ทรงยกย่อง พระธรรมของพระองค์ว่าเป็น ศาสดา ตอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงพระชนอยู่ พระองค์ทรงทำกิจคือการกล่าวสอนสิกขาสาม คือแสดงเรื่องศีลสิกขาสมาธิสิกขาปัญญาสิกขา สาวกของพระองค์เป็นผู้ที่มี ความเคารพในพระศาสดาอย่างยิ่ง แม้แต่ เรื่องบางเรื่องอยู่ นะเป็นเรื่องที่ ไม่เกิดพุทธเจ้ายังไม่ได้อนุญาตไว้ แต่เป็นเรื่องที่ได้รับความลำบากเขาก็ไม่ฝืนกันอย่างเช่นเรื่องฟังปาฏิโมกข์ พระภิกษุผู้นั่งฟังปาฏิโมกข์เนี่ยแต่ก่อนมีความเคารพมาก ขนาดปวดท้องนะโยม ไม่กล้าไปเข้าห้องน้ำ กลัวกลัวไม่เคารพใน พระวินัยกลัวไม่เคารพในธรรมจนเป็นลมมาโยมนะปวดท้องมากๆจนเป็นลม ต้องรอ ไปกราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ทรงทราบเหตุนั้นๆและก็ให้พระองค์ทรงบัญญัติไว้ เนี่ยถ้ามีเหตุจำเป็นลุกไปได้อนุญาตไม่เป็นอาบัติ อันนี้ความเคารพในพระศาสดาของภิกษุพระเถระสมัยนั้นมากขนาดนี้ท่านจึงดำรงพระสัทธรรมหรือพระธรรมคำสั่งสอนมาจนถึงพวกเรา ถ้าจะบอกว่าเราจะดำรงสืบทอดอย่างไร เรามีพระเถระ ที่เป็นแบบอย่างในการทรงพระศาสนาไว้ วิธีการทั้งหลายที่ท่านให้ไว้ ที่เราปฏิญาณตนกันว่าเป็นเถรวาท เถรวาทะ เราถือเอาแบบอย่างของท่านได้เมื่อไหร่เราก็เชื่อว่าเป็นผู้ที่ดำรง ศาสนาให้ยืนยาวเหมือนอย่างที่ท่านทำมา ถามว่าเรา สามารถทำได้ไหม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสครั้งหนึ่งตอนที่พระสารีบุตรเถระปรินิพพาน ตอนที่จุนทะที่เป็นหลานของท่านนำ พระอัฐิธาตุสีขาวเนี่ย เหมือนกระดอกมะลิเนี่ยมาเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า และก็มาหาพระอานันทเถระ ให้พระอานันทเถระนำพระธาตุที่ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าบอกว่านี้เป็นอัฐิธาตุของพระเถระนี้เป็นบาตรของพระเถระนี้เป็นจีวรของพระเถระ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์สรรเสริญสาวกของพระองค์ไว้บอกว่าเนี่ย ภิกษุรูปใดที่แสดงธรรมแล้วก็มาทูลลาเราไปปรินิพพาน แสดงสีหวิกิริตะ แสดงฤทธิ์ไปด้วยแสดงธรรมไปด้วยแล้วก็ไปปรินิพพาน เนี่ยเป็นอัฐิของภิกษุรูปนั้นนามว่าสารีบุตรผู้เป็นอัครสาวกเบื้องขวา บาตรนี้ก็เป็นบาตรของภิกษุรูปนั้นจีวรนี้ก็เป็นจีวรของภิกษุรูปนั้นภิกษุรูปนี้ปรินิพพานไปแล้วเหมือนต้นไม้ใหญ่ ในหมู่ป่าไม้ทั้งหลาย ท่านเปรียบเหมือนกับต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ในป่า ถ้าเปรียบเทียบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหมือนกับต้นไม้ที่สูงร้อยโยชน์ พระสารีบุตรเถระเหมือนกับต้นไม้ที่สูงห้าสิบโยชน์ นอกนั้นพระเถระทั้งหลายก็ลักดันลงมา พระโมคคัลลานะเถระก็ห้าสิบโยชน์ ท่านปรินิพพานไปแล้วเหมือนต้นไม้ในป่าใหญ่ล้มลงไม่มีต้นไม้อื่นที่จะมาแทนท่านได้ จะไปหาสาวกที่มีคุณเทียบท่านไม่มีอีกแล้ว ในศาสนาของพระองค์ ไม่มีใครที่จะมาแทนท่านได้ เนี่ยพระองค์เป็น บ่งบอกไว้ว่าสาวกของพระองค์ผู้ที่มีแก่น ใหญ่มากๆ และก็ดำรงศาสนาเมื่อปรินิพพานมาแล้วจะไปหาคุณเท่าท่านยาก แต่สาวกรุ่นหลังๆผู้ที่ท่านมีแก่นทั้งหลายท่านก็พยายามประคับประคอง ถือเอาแบบอย่างของท่าน ซึ่งเป็นผู้ที่มักน้อยสันโดษขัดเกลา เป็นผู้ที่ไม่มีมานะ ไม่มีความเย่อหยิ่งอุปมาเปรียบเทียบท่านเนี่ย เยอะมาก เหมือนกับผ้าเช็ดธุลีบ้าง เหมือนโคเขาขาดบ้าง เหมือนเด็กคนจันทานบ้าง นี่เป็นปฏิปทาของพระเถระ ถ้าเราบอกว่าเราจะทรงศาสนาเราดูปฏิปทาการสอนการ ศึกษาของท่าน ท่านวางแบบแผนไว้อย่างไร ในเถรวาท เรามั่นใจไหมว่าทุกวันนี้เราทำตามโอวาทของท่าน ถามใจเราดูเราทำตามโอวาทของท่านจริงๆไหม ไม่มีไป คดงอตรงไหนเราถามตรงๆและเห็นตรงๆลงไปเลยว่า ท่านบัญญัติสิ่งใดแล้วเราประพฤติตามที่ท่านว่า เราได้ไปเปลี่ยนแปลงหรือออกนอกแบบแผนของ เถรวาทไหม ท่านบัญญัติวินัยสี่ประการไว้ ว่าพระบาลีมาที่หนึ่งอรรถกถามาที่สองอ่าสุตตานุโลมมาที่สองอรรถกถามาที่สาม และก็อัตโนมติมาที่สี่ แล้วก็บอกน้ำหนักให้เราด้วยว่าการเรียนพระบาลีนี่สำคัญ และก็เรียนอรรถกถาที่เรียกว่าปริปุจฉาคำขยายพระบาลี มาด้วยเรียนสุตตานุโลมที่ เป็นนัยยะที่คล้อยตามพระบาลีนั้นเป็นลำดับที่สองแล้วก็เรียนอรรถกถา คำอธิบายของพระบาลีนั้นเป็นลำดับที่สามและก็ศึกษาอาจาริยวาทที่เป็นอัตโนมติทั้งหลาย นะที่เป็นคำพูดของคนรุ่นหลังๆนอกเหนือจากอรรถกถาจารย์ ท่านให้ลำดับไว้อย่างนี้เราเรียนตามลำดับที่ท่านวางไว้ไหมเราออกนอกแบบแผนไหม เราเข้ามาในศาสนาเรามีคาถามรรคที่ท่านวางไว้ไหมในฝ่ายของพระวินัย ในฝ่ายของพระสูตรในฝ่ายของพระอภิธรรม แม้ในอรรถกถาก็มีคาถามรรคแบบเดียวกัน ถ้าในพระวินัยมีคาถามรรคในพระสูตรก็ต้องมีคาถามรรคในอภิธรรมก็ต้องมีคาถามรรคอรรถกถาท่านก็ทำคาถามรรคหรือว่าแนวทางศึกษาให้เป็นไปตามลำดับ คำว่าสืบทอดพระศาสนา ก็คือสืบทอดคำสอนหรือกิจของพระศาสดา อันเดียวกัน พระศาสดามีพระชนอยู่ทรงทำกิจอย่างไร คำสอนของพระองค์ก็ ทำกิจอย่างนั้นเวลาเรามีอธิกรณ์เกิดขึ้นในสมัยก่อนก่อนพระเถระทั้งหลายเมื่อมีเรื่องสงสัย เมื่อไม่มีความเข้าใจในอรรถในธรรมก็เข้าหาพระผู้มีพระภาคเจ้า หรือเข้าหาสาวกของพระองค์ที่พระองค์ทรงยอมรับทรงแต่งตั้ง พระองค์ก็วินิจฉัยบ้างบัญญัติสิกขาบทบ้าง เนี่ยเมื่อพระองค์ปรินิพพานไปแล้วเมื่อมีความสงสัย หรือมีเหตุการณ์ที่ไม่ ชัดเจนในพระศาสนาหรือว่ามีความไม่ลงรอยกันในเรื่องของความเห็นในเรื่องของการปฏิบัติหรือภัยอุปัทวะเกิดขึ้นในพระศาสนาเรานึกถึงใครก่อน นึกถึงความเห็นของตนก่อนหรือนึกถึงคำสอนของพระศาสดาก่อน ถ้าทุกคนต่างที่จะมาแสดงความเห็นความสามารถของตนออกมาคิดมากมาย แต่ไม่มีใครพูดเลยว่าศาสดาตรัสไว้อย่างไรพระคำคำสั่งสอนเป็นอย่างไรสุตตานุโลมเป็นอย่างไร แล้ว อาจาริยวาทคำอรรถกถาเป็นอย่างไร แต่เอาอัตโนมติอันสุดท้ายยกขึ้นมาอันดับที่หนึ่ง ถามว่าเถรวาทท่านทำอย่างไร พระเถระทั้งหลายท่านทำท่านไม่ได้ทำเลยท่านไม่ได้ทำอย่างนั้นเลย ท่านมีแต่รักษาแบบแผนในการถือน้ำหนักของพระบาลีแล้วก็คอยตามพระบาลีสุตตานุโลมก็คอยตามพระบาลีอรรถกถาทั้งหลายอรรถกถาเก่าที่คอยตามพระบาลี ท่านถือไว้อันไหนก็ตามที่ขัดแย้งท่านก็ไม่ได้ให้ความหนักแน่น พระเถระทั้งหลายท่านทรงมาอย่าง แล้วท่านไม่หนักในลาภยกคำของพระเถระที่ท่านกล่าวในเรื่องของการศึกษา นึกถึงพระศาสดา พระองค์เป็น ผู้ที่พร่ำสอนผู้ที่แสดงพระสัทธรรมแล้วก็ยกย่องพระธรรมว่าเป็น ศาสดาแทนพระองค์ ก็สมัยนั้นพระองค์หวังอย่างไร หวังว่าขอสาวกของเราทั้งหลาย อย่าได้เป็น ผู้ที่มีอามิสเป็นทายาท ขอสาวกทั้งหลายของเราจงเป็น ธรรมทายาทอย่าได้เป็นอามิสทายาท ถ้าเรามีศาสดาจริงๆเราต้องเอาธรรมะเป็นทายาท เราต้องพร้อมที่จะ ศึกษาตามพระองค์เป็นผู้ยินดีในวิเวก ยินดีในความสงัด พระเถระทั้งหลาย พระมัชฌิมนวกาทั้งหลายยินดียินดีในวิเวกศึกษาตามความสงัด แสดงว่าเราเอาศาสดามาเป็นที่พึ่ง เราไม่ได้มีศาสดาเป็นศัตรูแล้วเรายกย่องพระองค์จริง แล้วก็พระสาวกพระศาสดาทรงตรัสสิ่งใดว่าเราควรละ ควรเว้นกิเลสอันใดที่เราควรขัดเกลาเราก็กระทำตาม ขัดเกลาตามอย่างนี้เราชื่อว่ามีศาสดาเป็นที่พึ่ง เป็นที่อาศัยจริงๆและ ความ เหตุอะไรก็ตามที่จะเป็นเหตุให้เราเสื่อม ความคลุกคลีความ อะไร ความหนักไปในลาภหนักในอามิส ความเป็นผู้ที่กล่าวธรรมไม่ตรง หรือกล่าวอย่างหนึ่งแล้วประพฤติอย่างหนึ่ง ไม่เป็นแบบอย่างในเรื่องของการประพฤติทั้งหลายเหล่านี้เป็นสิ่งที่ เราควรเว้นถ้าเราเชื่อคำสอนพระศาสดาจริงๆแล้วเราก็จะต้องเว้นสิ่งเหล่านี้ไปก็คือความย่อหย่อนความท้อแท้ท้อถอยในพระธรรมคำสั่งสอน หนักในศาสดาของตนหรือว่ามีพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งถ้าถามว่าเรามีรัตนตรัยเป็นที่พึ่งขนาดไหน ก็บอกว่าเรามีเราเป็นชาวพุทธแล้วเรารู้จักคุณของพระศาสดาขนาดไหน เราเข้าถึงศาสดาเราหรือยัง เข้าถึงพระพุทธในฐานะอะไร เรามีความเข้าใจใน คุณของพระองค์มากน้อยแค่ไหนเรารู้กิจของพระองค์มากน้อยขนาดไหนถ้าเรารู้คุณของพระองค์รู้กิจของพระองค์เราก็จะรู้พระธรรมที่พระองค์ทรงประกาศด้วย รู้คุณของพระอริยสงฆ์เจ้าด้วย อันนี้เรียกว่าเป็นการสืบทอดศาสนาก็คือการเรียนไปตามลำดับ แบบแผนของพระเถรวาทของพระเถระทั้งหลายที่ท่านให้ไว้ แล้วก็การวินิจฉัยอันใดก็ตามที่ มันเกิดขึ้น ก็บอกอยู่ว่าศาสดาเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์สุพลท่านบอกอยู่ ธรรมวินัยเป็นศาสดาของเรา แล้วว่าเวลาวินิจฉัยอธิกรณ์ในศาสนาพระองค์วางไว้ให้ไหม พระองค์วางไว้ให้หมดเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นอธิกรณ์อะไรวินิจฉัยอะไรทั้งหมด เหมือนกับพระศาสดาทรงพระชนอยู่เวลาพระเถระทั้งหลายท่านวินิจฉัย กรรมใน หมู่ของพระภิกษุสงฆ์ท่านจะบอกเลยว่าวินัยที่พระองค์ทรงบัญญัติขันธกะทั้งหลายที่พระองค์ บัญญัติไว้เหมือนกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระชนอยู่เราได้เอามาใช้ใน การบริหารจัดการชีวิตความเป็นอยู่ของเรามากน้อย ถ้าเรานำเอามาใช้มากเท่าไหร่ แบบแผนของพระเถระเราไม่ทิ้ง นี่ชื่อว่าเป็นการสืบทอดอายุพระศาสนาในอรรถกถาท่านแสดงไว้ชัดเจนอนาคเตรัชชีลักขิสติ รัชชีลักขิสติ บอกเลยถ้าศาสนาจะดำรงอยู่ จะดำรงอยู่จะเป็นไปได้ก็ด้วยบุคคลผู้มีความละอาย ถ้าขาดความละอายเสียอย่างเดียวท่านจะศึกษาไปมากขนาดไหนก็ตามเถิดปาติโมกข์ทรงไปท่านก็จะกล่าวบิดเบียน ท่านทรงพระไตรปิฎกมากมายขนาดท่านก็จะหาช่อง ท่านจะหาข้อด้อยข้อที่คนอื่นเขาตามท่านไม่ได้ด้วยการยกบาลีด้วยการอ้างเหตุที่คนอื่นเขาสับสนงวยงงซึ่งไม่เป็นไปเพื่อการชำระความบริสุทธิ์แห่งตนด้วยไม่เป็นไปเพื่อความชำระความบริสุทธิ์แห่งตนเองด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ อาตมาภาพที่พอมองเห็นนะ ก็คงจะกล่าวพอสมควรนะครับ